สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์กันนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 ในเรื่องของชาติไทย นักเรียนดูหนังสือนะคะ หนังสือสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนี่แหละที่เราเคยเรียนนะคะ นักเรียนถ้านักเรียนเจอหนังสือแล้ว นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 130 นะคะ 129 130 นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของชาติไทยกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ เปิดเจอหรือยังลูก หน้าที่ 130 อ่ะ หน้า 130 นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมารู้จักว่าชาติไทยของเราความเป็นมาเป็นมาอย่างไรนะคะ ชาติไทยเราเนี่ยเป็นชาติเก่าแก่นะคะ มีดินแดนเป็นของตัวเอง ปกครองตนเองและความเป็นเอกราชมาช้านานนะคะ คนไทยรุ่นก่อนๆได้สั่งสมสิ่งดีงามที่แสดงถึงความเป็นไทยและการสืบต่อมาจนถึงเราในปัจจุบันนะคะเมื่อเรารู้จักความเป็นมาแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย ทราบไหมคะมีอะไรบ้าง ทราบไหมคะว่าอะไรที่บ่งบอกว่าเป็นของชาติไทยเรา เรามารู้ความหมายของสัญลักษณ์กันก่อนนะคะ สัญลักษณ์หมายถึงเครื่องหมายที่ใช้แทนสิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ของชาติไทยคือเครื่องหมายแทนชาติไทย เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าชาติไทยแตกต่างจากชาติอื่นอย่างชัดเจนนะคะ คนไทยทุกคนควรภาคภูมิใจในชาติไทยของตนเองนะคะ เราจะต้องมีความภาคภูมิใจนะคะในประเทศชาติของเรานะคะ ทีนี้มาดูความหมายของชาติ ชาติหมายถึงอะไร ชาติหมายถึงประเทศที่อยู่อาศัย และดำเนินชีวิตของประชาชนนะคะ เครื่องหมายที่แทนเป็นความเป็นเอกราชของชาติไทยก็คือธงชาติไทยและเพลงชาติไทยนะคะ นักเรียนทราบไหม เพลงชาติไทยเคยร้องไหมลูก เคยร้องเพลงชาติไทยกันไหมคะ นั่นแหละเป็นอะไรคะ เป็นเอกราชของชาติไทยนะคะ ที่เป็นเครื่องหมายแทนความเป็นเอกราชของชาติไทยของเราก็คือธงชาติไทยและเพลงชาติไทยนั่นเอง เมื่อนักเรียนรู้แล้วนะคะว่า เอกลักษณ์ของเรานะคะคือธงชาติไทยและเพลงชาติไทยทีนี้เรามาดูว่าธงชาติไทยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ธงไตรรงค์นะคะไตรก็คือ3ธงไตรรงค์ก็คือธง3สีนะคะ มีสีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ ผืนธง เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะคะ ผืนธงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบ่งออกเป็น5แถบ มี3สีนักเรียนลองนับดูสิลูกใช่5แถบไหม เริ่มตั้งแต่สีแดง1สีขาว2สีน้ำเงิน3สีขาวอีก4และก็สีแดง5เขาเรียกว่า5แถบแต่มีสีกี่สีคะมี3สีสีแดงสีขาวและสีน้ำเงินนะคะ